เมื่อก่อนรั้วมันไม่เป็นแบบนี้เปล่าวะเฮียกึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วบอกว่าไอ้รั้วเนี่ยเขาถอดออกมาจากอะไรสักอย่างนะ
ย้ายมาติดที่นี่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ติดที่นี่
อ๋อ นี่นะครับแล้วก็ นี่มีป้ายอยู่เขียนว่าตรงไปเป็นสวนเบญจกิติ เราข้ามทางด่วนมาแล้วครับข้ามทางด่วนพระราม 4มาแล้ว ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าเหมือน ยังไม่เรียบร้อยอ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่าต้องลงบันไดไปข้างล่างอ่ะ ทางเข้าสกายวอล์คเขาไม่ให้จักรยานเข้านะครับ
คือมันมีเวลา มันมีเวลา
ก็ตี 5ถึง 3 ทุ่มอ่ะมันเข้ากี่โมงอ่ะตี 4อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าจักรยานน่ะขี่ในสวนน่ะขี่ได้แต่ว่ามีเวลา
ใช่ใช่แต่เขาไม่ให้เข้าทางนี้ไง นี่ครับ เราก็ต้องเข้าทางนี้ครับ โอ้ชันพอสมควรครับ ลงมาแล้วครับ นี่นะครับ ลงมาจากทางสกายวอล์กนะครับที่เขาไม่ให้จักรยานเข้า เราก็ต้องมาเข้าทางถนนด้านล่าง
สำหรับคนที่ไม่ได้คิดว่าจะต้องเข้าไปขี่หรือเข้าไปทำ activity ในสวนต้องการจะใช้เป็นทางลัดที่จะไปอโศกแยกอโศกนะครับ
ครับ ครับ
คือเมื่อกี้เขาไม่ให้ผ่านใช่ไหมฮะ
ใช่
ถ้าผ่านได้มันก็คือหน้าเห็นเลขตัว
มันก็จะเชื่อมกันมาเลยไอ้ทางที่มีรั้วเนี่ย
แล้วก็มานี่
สะพานลอยเนี่ยครับ
หรือจะเข้าทางนี้ก็ได้ แล้วมันก็จะวิ่งเลาะคลองไปเรื่อยๆไปออกตรงแยกอโศกพอดีฮะ
สุดนี้เลยสะพานไกลๆที่เราเห็นตรงโน้นครับ
ใช่ครับสุดทางไปครับ
ครับ
เนี่ยก็คือถ้าทุกอย่างเปิดเป็นระบบมันก็จะเรียกว่าบริบูรณ์
นี่คือแปลว่าวันนี้เราก็จบแล้วดิ
แล้วก็จบแล้วครับ เพราะว่า
คือหมายความว่าเราก็มาได้สุดแค่นี้เท่านั้นใช่ไหมครับ
ผมเห็นเพจท่านชชบอกว่าปีนี้ได้ใช้
ใช่ใช่แต่หมายถึงว่านี่มันเพิ่งต้นปีเนี่ยก็อีก10 เดือนคุณ11
ตอนนี้ได้อยู่แค่นี้
เดือนก็คงจะได้ใช้
คุณอย่าไปคาดหวังเรื่องเวลาครับ
11 เดือนนี่คือถ้าไม่ได้ใช้แปลว่าปีหน้าแล้วนะ ถูกป่ะคุณบอกว่าปีนี้
คุณอย่าไปคาดหวังเรื่องเวลาอะไรกับหน่วย
ก็นี่แหละครับ